ท่านอาจาะพูดถึงคําสอนของพระพุทธองค์เนี่ยเคยมีคนบอกว่าสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้ในศัพท์พระวิชาเลยจริงหรือไม่คะก็จริงอยู่เพราะจริงๆผู้จ้าเนี่ยเป็นสัพพัญญูรู้ทุกเรื่องในโลกค่ะวิชาในทางโลกนี่จริงๆก็ยังยังแคบด้วยซ้ำ พระเจ้ารู้กระทั่งเรื่องของพรหมเรื่องของเทวดาเรื่องนอกโลกออกไปก็เลยรู้หมดนะคะ uh huh. ก็เรื่องทางโลกเนี่ยถ้าสําหรับคนทั่วๆไปมันก็ดูเหมือนกับว่า <c oughs> ที่เขาเรียนๆกันมันก็ยากสําหรับเราแล้วนะคะ uh huh. ไม่ว่าจะเป็นอะไรล่ะคณิตศาสตร์ชั้นสูง uh huh. เรียนแล้วสามารถจะไปเที่ยวนอกโลกได้เลยคํานวณ uh huh. ดีๆเนี่ยสร้างยาน uh huh. อะไรก็ได้ uh huh. เพราะพระพุทธองค์นี่ ร่วงรู้มากกว่านั้นเหรอคะร่วงรู้มากกว่านั้นเพราะว่าร่วงไม่ต้องไม่ต้องทําอะไรมากมายแค่นั่งเงียบๆก็สามารถไปได้ใช่ฟังดูมหัศจรรย์มากเลยนั่งเงียบๆเนี่ยนะคะใช่รู้มีการยืนยันอย่างไรคะที่ทําให้ท่านอาจารย์ตอบเช่นนี้ค่ะก็ผู้เจ้าก็จัดอธิบายไว้เองถึงอย่างระบบของจักรวาล ว่าความกว้างใหญ่เนี่ยมีกี่ระดับ,บนะโดยใช้แสงของดวงอาทิต์เนี่ยว่าสุดแสงของดวงอาทิต์เนี่ยส่องไปได้ไกลเท่าไร่ทวีขึ้นไปเป็นพันเท่าจะเป็นอีกหนึ่งโลกธาตุซึ่งจรวดก็คงไปไม่ถึงหรือต้องใช้เวลาเป็นแสนแสนปีหรือเป็นหมื่นหมื่นปีเพราะอย่างดาวบางดวงเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันก็ บางดวงก็ร้อยปีแสนพันปีแสนหมื่นปีแสนเนี่ยกว่าจะเดินทางมาเราตายกี่รอบแต่ผู้เจ้าสามารถเห็นไปทุกระดับของจักรวาลไม่ต้องไปนั่งเรียนฟิสิกส์เรียน<ห>คณิตศาสตร์ถ้าแาจาก็เลจะบอกว่า <c oughs> สิ่งที่ผุ้รองตรัสเนี่ยในการต่อมาถึงได้มีการค้นพบ<ม>ว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆหรือยังไงคะอ๋อในการต่อมาจะมีการค้นพบไหมหนึ่งถ้าคนนั้นเนี่ยสามารถทำสมาธิได้อย่าง พระสถาคพนก็จะสามารถรู้เองเห็นเองได้นะหรือ,อธรรมะที่พระองค์เนี่ย <c oughs> พูดบอกมาซึ่งเป็นสัจจากของโลกเนี่ยมันสามารถตรวจสอบได้ด้วยตัวของตัวเองและไม่ต้องใช้อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์อะไรเลยมีกายไหมมีวาจาไหมมีใจไหมตรวจสอบทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์เนี่ยบอกสอนได้หมดเลยอย่างนี้คือ <c oughs> จริงๆแล้วในเมื่อท่านทําในสิ่งที่ยากๆอย่างกับท่านอาจารย์พูดเนี่ยเหมือนกับว่าเพียงแค่นั่งสมาธิแต่สามารถรู้ในสิ่งที่มันยากมากได้แต่ทําไมตรวจสอบได้ง่ายจังด้วยเพราะว่าถ้าเป็นอย่างวิทยาศาสตร์เนี่ยตอนที่เราเรียนตอนเป็นเด็กๆนะคะเรายังต้องเข้าห้องทดลองใช้หลอดน่นหลอดนี่เลยค่ะใช่ใช่เนาะมันเครื่องไม้เครื่องมือเยอะแยะยิ่งยากไปหมดนะหรือ เขาจะรู้อะตอมอิเล็กตรอนอะไรเขาต้องู้ใช้กับมือเยอะๆเลยครูเจ้านั่งเงียบๆดูนะบอกได้หมดเลยนะอะไรต่ออะไรเนี่ยนะละเอียดละออนะซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเห็นไหมคะว่าเป็นความท้าทายที่เราต้องศึกษาว่าทําไมพระพุทธองค์นั่งเงียบๆแบบไหนหรือถึงได้ร่วมรู้แบบนี้ได้ท่านนั่งแบบไหนลระคะท่านก็นั่งแบบตั้งจิตอยู่กับกาย พระองค์ก็แนะนําให้เราเนี่ยตั้งจิตผู้รู้หรือใจของเราเนี่ยอยู่กับกายของเราให้มากส่วนใดเป็นกายได้บ้างทตาดินก็เป็นกายาตุลมก็เป็นกายการรู้ตามการเคลื่อนไหวรีบวดก็เป็นกายนะเพียงแต่เอาใจมาตั้งอยู่กับกายเนี่ยพระองค์ก็บอกว่าเนี่ยเป็นเสาเื่อนเสาหลักของจิตละเป็นฐานที่ตั้งของจิตที่ดีละทําให้เกิดความสงบและถ้าความสงบเนี่ย ไล่ระดับไปทําให้อกุศลดับไปได้วิตกวิจารณ์ดับไปได้ปิติดับได้สุขดับไปได้จะเข้าถึงความเป็นอุเบกขาที่พระองค์บอกว่าจะแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอนเนกเราจะมีความรู้อย่างกว้างขวางทั่วโลกประุได้หมดทุกเรื่องเลยนะคือนี้เป็นการที่ได้ตรัส <c oughs> เอาไว้เป็นพุทธวจนะเลยยืนยันว่าจะใช้คําว่าอะไรนะคะแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนกแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นเอเนก นักวิทยาศาสตร์เนี่ยนักคณิตศาสตร์ก็รู้แต่เรื่องคณิตศาสตร์นักก๊์ฟก็รู้แต่เรื่องของกล์ฟนะหมอก็รู้แต่เรื่องของหมอแต่ถ้านั่งสมาธิได้รู้ทุกเรื่องอ <laughs> รู้ได้ทุกเรื่องแล้วก็ <c oughs> ไม่มีใครบอกกันได้ยางั้อย่างไงก็เป็นเรื่องที่รู้เฉพาะตนรู้เฉพาะตนแต่สามารถพิสูจน์เองได้นะคะ น่าสนใจมากเลยทีนี้ในเมื่อท่านอาจารย์บอกว่าธรรมะของพระพุทธองค์เนี่ยสามารถพิสูจน์ได้ดิฉันเองเนี่ยก็มีความสนใจในคําที่พระพุทธองค์สอนในหลายๆคำนะคะว่าเราเข้าใจอย่างหนึ่งพระพุทธองค์ตรัสไว้พอเราไปศึกษาเนี่ยเป็นอีกอย่างหนึ่งยกตัวอย่างเช่นคําว่าอุปทานนะคะท่านคะสมัยเด็กๆเ,เนี่ย <c oughs> เวลาเราเรากลัวใช่ไหมคะสมมุติว่าเนี่ยคุณพ่อคุณแม่บอกว่า อย่าไปทานยานี่นะต้องระวังนะทานเข้าไปแล้วมันจะมีอาการอย่างนั้นนี้เรายังไม่ได้ทานเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเข้าใกล้มันเหมือนกจะเป็นแล้วอ,อย่างเงี้ยดีฉันก็เข้าใจว่าคํำนี้คือคําว่าอุป,ปาทานทีนี้พอมาถึงอุป,ปาทานของพระพุทธเจ้าอะค่ะมีความหมายเดียวกันไหมคะก็จะเป็นคนละความหมายนะใกล้เคียงกันไหมคะไม่ค่อยใกล้กันเท่าไหร่นนะเ <C han> พราะว่าถ้าถ้าอย่างตัวอย่างที่โยมยกมา มันก็จะเหมือนกับว่าเรานึกคิดไปเองค่ะใช่ไหม,มก็ให้เขาเขาให้กินยาเม็ดนี้แล้วก็อเน,นี่ยนะยานอนหลับนะกินแล้วจะหลับนะ,ะพอตอนหลังๆเขาก็ให้กินเม็ดแป้งเฉยๆแล้วก็เราก็เหมือน <c oughs> ได้นนหลบับแหมสบายบเนาะอุปทานคิดไปเองนะนจริงๆอุปทานของพรัฐาคตเนี่ยคือแปลว่า,าความยึดถือความยึดมั่น นะเ,เรายึดมั่นในสิ่งสิ่งใดเรียกว่าเรามีอุปทานในสิ่งสิ่งนั้นเช่นเรายึดมั่นรูปว่าเป็นเราเนี่ยเรามีอุปทานในรูปเรายึดมั่นบ้านว่าเป็นของเราเนี่ยเรามีอุปทานในบ้านยึดมั่นว่าเสื้อผ้านเนี่ยเป็นเสื้อผ้าของฉันเนี่ยเนี่ยอุปทานความยึดมั่นยึดถือสําหรับพระพุทธองค์อุปทานไม่ได้หมายความว่าไปคิดเอาเาองนะคะ แต่ว่าแปลว,ว่ายึดมั่นาาไปยึดมั่นอะไรอันนี้เป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีคะอก็อเป็นโทษเป็นโทษพระพุทธรัตัสเรื่องอุปทานนี้อยู่ในธรรมะหมวดไหนอย่างไรคะท่านกับระจายออกไปทั่วเลยค่ะ,ะก็มีคำเช่นว่าภิกษุผู้มีอุปทานจะปรินิพพานไม่ได้ หรือตัดบอกว่าความเพลินใดความเพลินนั้นคืออุปทานและถ้าผู้มีอุปทานจปะปรินิพานไม่ได้แลวถามว่าเราเพลินในอะไรมากโอ้โหทุกเรื่องเลยแต่ที่แต่ที่แน่ๆ <c oughs> ท่านผู้ชมคะเรามาคิดดูสิท่านมีอุปทานหรือไม่บอกมีใช่ไหมคะลองนับดูที่ท่านมีอุปทานกี่อย่างนับเป็นอย่างๆเลยได้ไหมคะ <c oughs> ยึดมั่นในเรื่องนั้นก็หนึ่งยึดมั่นในเรื่องนี้ก็หนึ่งยึดมั่นในเรื่องน้นก็หนึ่งอ <c oughs> ย่างโยมเล็กนี่ มีอุปทานกี่อย่างคะแต่ถ้าจะแบ่งกลุ่มว่าเรามีอุปทานในอะไรบ้างผู้เจ้าจะแบ่งเป็นสี่กลุ่มค่ะ,ะจะแบ่งเป็นกลุ่มกามุปาทานอุปทานในกามอ่านว่ากาลกามุปาทานกามุปาทานค่ะนะแล้วก็สีลพตุปาทานสีลพตุปาทานสีลพตุปาทานค่ะ อุปทานในศินพลธอย่างเงี้ยศินคือข้อปฏิบัติทางกายทางวาจายึดมั่นในศีลอ่าค่ะก็ฟังดูหน้าดีใช่ไหมคะฟังดูดีอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวอธิบายอันที่สามค่ะท่านคะต่อจากศีนศีลอันนี้ศีละพระตุปาทานศีละพระตุปาทานแล้วก็ต่อไปจะเป็นอาทิฏฐุปาทาน อาทิตทุปาทานแบบทิ่ะทิฐิความเห็นอาทิตถุปาทานค่ะทิฐิบกอุปทานทิฐุปาทานค่ะแล้วก็อัตตวาทุปาทานค่ะอัตตวาทุปาทานนี่คือสี่อย่างอุปทานสี่ ซึ่งพระเจ้าบอกสมรรภาพเหล่าอื่นเนี่ยไม่มีทางรู้ครบทั้งสี่หรอกจะรู้แค่บางอย่างค่ะนะกามุปาทานยึดมั่นในกามยึดมันนมดม่นในกามก็คือยึดมั่นในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสค่ะเห็นนะนั้นกรอบเรื่องกามพระเจ้าจะพูดอย่างเดียวเหมือนกันตลอดชี้ชัดลงมาที่ตัวอายเจตนาห้าของกายค่ะนะ,ะทั้งภายในภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสหรือตาหูจมูกลิ้นกาย หรือถ้าแบ่งเป็นธาตุก็คือตัวธาตุสี่ดินน้ําไฟลมหมายความว่าสามารถจะตอบว่าการมุปาทานนี่เป็นดินน้าไฟลมก็ได้ก็ครอบคลุมหมดทั้งเป็นพุทธเจ้าจะว่าภายในภายนอะเรียกว่ากามธาตุเพราะถ้าโยงไปตาธรรมาจากอะไรก็คือธาตุดินน้าไฟลมนั่นเองค่ะอันนี้กามกามุปาทานแล้วนะคะคือ ยึดมั่นในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสยึดมั่นในตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือว่ายึดมั่นในธาตุสีถ้าอาจารย์คะถ้าจะให้ท่านช่วยอธิบายให้ชัดเจนถึงการยึดมั่นในธาตุสีนะคะยึดมั่นในธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟยังไงเหรอคะก็ธาตุดินน้ำไฟลมเนี่ยมันถูกปั้นมาเป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วไง อ๋อพอเราแยกตาหูจมูกลิ้นกายใจมันทํามาจากอะไรคือทํามาจากตัวท่านั่นคือเรายึดตัวท่านั่นเองอ๋อค่ะซึ่งมันกบว่าตานี่ถือว่าเป็นท่าอะไรกันทนก็ท่าดินดินเหมือนถ้าเราเอาควักลูกตาออกมาในลูกตามันก็จะมีท่าดินทตุน้ําแล้วมันก็ต้องมีลมมีส่วนประกอบของอากาศอยู่ในนั้นอยู่แล้วอย่างเงี้ยอ๋อค่ะมันมีความอบอุ่นนะควักลูกตาใหม่ๆคงยังไม่เย็นนะยังมีทตุไฟอยู่ด้วยอย่างเงี้ยอ๋อ คือข้อปฏิบัติทางกายวาจาก็มีทั้งผิดและถูกอ๋อค่ะถ้าผิดจะถูกเรียกว่าศีลปตตาปรามาะหรือที่ผู้เจ้าเรียกว่าวัตกโกตูละมงคลมงคลภายนอกของสมาพันธ์เราถือแต่พอมาของผู้เจ้าก,ก็คือข้อปฏิบัติที่ถูกต้องกายวาจาต้องศีลห้าต้องศีลแปดน,นะ ต้องปฏิโมกศินต้องพิสมาจาร์นะแต่ยึดก็ผิดอีกเจ้าจึงบอกว่าพรมจรรย์น,นี้ไม่ใช่เป็นไปเพื่อความสมบูรณ์ด้วยศินนะไม่ใช่ว่า,าเรามีสินสมบูรณ์แล้วเราพอใจแล้วอย่างเงี้ยนั้นถ้าเราสินสมบูรณ์แล้วเราพอใจก็ยึดอีกตัวการมุกป,ปาทานอาไม่ใช่ตัวศิลปรตูปาทานก็คือรวมทั้งสองอย่างเลยทั้งศิลิประตัปลามาก ทั้งถูกทั้งผิดทั้งถูกใช่อย่างนี้อเพิ่งทราบนะคะเนี่ว่าศีนดีก็ไปยึดถ้าถ้าเราไปยึดในศีลดีไม่ได้หมายความว่าเราได้พรหมจารย์ห้ามยึดเลยยังไม่สมบูรณ์นะคะต้องเข้าใจในเรื่องของศีลนะคะท่านผู้ชมว่าแบ่งเป็นสองอย่างคือถ้าในทางที่ไม่ดีใช่ไหมคะการยึดมั่นในเรื่องของ ข้อปฏิบัติกายวาจาใจแล้วไม่ถูกต้องเราเรียกว่าเป็นศีลละพตปรามาตรหรือโกอะไรนะวัตโกวัตโกตุละมงคลตุละมงคลวัตโกตุละมงคลอันนี้เป็นการยึดมั่นในข้อปฏิบัติทางกายวาจาใจหรือว่าศีลที่ไม่ควรไม่ดีนะคะแต่ว่าถ้าดีก็คือศีลทั้งหลายที่พระพุทธเจ้าสรนเสริมไล่ตั้งแต่ศีลห้าเรื่อยไปอย่างไรก็ตามถ้าเราไปยึดมั่นทั้งดีและไม่ดีไม่ถูก ก็จะปัจจุันิพานไม่ได้ปริันนพานไม่ได้ใช่ไหมคะพรหมจันทร์ไม่ได้เป็นไปได้ด้วยการมีสีลดีสิลสมบูรณ์คือค,คือไม่ใช่เป้าหมายอยู่หยุดอยู่แค่สินสมบูรณ์นี่อันนี้คิดว่าสําคัญนะคะท่านเพราะว่าบางคนเนี่ยก็บอกว่าโอ้ยเรารักษาศีลแล้วสบายแล้ว จริงๆ <นะ S 1> ความจริงแล้วความจริงถ้ารักษาศีลมากๆสมมุติเนยท่าน,นะะจะมีสักคนหนึ่งเนี่ยรักษาศีลแปดศีลแปดนี่จะว่าไปไม่ง่ายนะคะก็ยากแล้วอะคะ่ะแล้วสมมุติเกิดเป็นพระสงฆ์นะคะขอะะภัยนะคะที่นับถือศีลตั้งเยอะแยะ,ะ,ะรักษาศีลตั้งเยอะแยะกว่าคารวาสเนี่ยถ้าท่านรักษาศีลดีอย่างนี้ก็ไปพรหมจรรย์ไม่ได้ค่ะเป็นเหตุให้ไปได้แต่อย่างเดียวไม่พอแต่แต่มันจบแค่นั้นไม่ได้ไงต้องมี มีความเข้าใจมีสมาธิมีปัญญาเข้าไปด้วยทิฏฐุป,ปาทานเนี่ยก็คืออุปทานในความเห็นเราปรุงแต่งอะไรขึ้นมาเรามีความคิดขึ้นมาหรือมีความจําเรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นมาเราก็ยึดมั่นในความเห็นของเราอย่างนี้ค <C> ่ะอ๋อ <C> คือทั้งๆท,ที่เป็นความเห็นที่เราคิดว่าวเห็นถูกละเราคิดวิเคราะห์อย,อย่างดีละยึดก็ไม่ได้หรอคะยึดก็ไม่ได้ ถ้ายึดก็เป็นตัวตนขึ้นมาอ๋อค่ะอันนี้ขยายความสั้นๆเลยไปยึดในความเห็นก็ถือว่าเป็นอุปาทานเป็นการยึดมั่นที่ไม่ถูกต้องนะคะทีนี้ใช่ใช่ถึงแม้จะเป็นสมาธิยึดก็ไม่ได้ค่ะทีนี้มาสุดท้ายเนี่ยค่ะอัตวานุปาทานชื่อแปลกัตวทุปาทานค่ะ ว่าก็ยึดมั่นในความเป็นตัวตนอ๋ออัตวานี่หมายถึงมาจากอัตตาอย่างเงี้ยเหรอคะใช่อัตตาเนี่ยอัตวาตาบบกุปาทานอ๋อค่ะยึดมั่นในตัวในความเป็นตัวตนในความเป็นตัวตนคิดว่ารูปเป็นตัวตนเวทนาเป็นตัวตนวิญญาณเป็นตัวตนอย่างเงี้ยค่ะรูปเป็นตัวตนเดียวพอเข้าใจนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่รูปแล้วมันึกมาปุ๊บมันเป็นตัวตนนะคะแต่ถ้าเวทนาค่ะอ่า ชอบไม่ชอบเฉยๆอย่างงี้ก็่านค่ะก็จะมีว่าอย่างเวลาเรามีความสุขก็บอกเนี่ยฉันสุขนี่ยเป็นตัวตนเป็นสุขของฉันอ๋อค่ะสุขทุกเฉยๆเน่ยนะคะทุก็ของฉันเนี่ยถือว่าเป็นอะอะไคะอัตวาทุกปาาอัตว่าทุปาฐาแล้วก็ถ้าถ้าสมมุติว่านอกเหนือจากนั้นนะคะท่านคือยึดมั่นในความตัวตนเมื่อกี้เราพูดถึงว่ารูปแล้วใช่ไหมคะอเวทนาแล้ว สัญญาก็ไปยึดการจําได้การหมายรู้ว่าเป็นเราจําได้เราจําได้เราหมายรู้เรามีความจําความจํามีในเราเราเป็นความจําความจําเป็นเราอย่างเงี้ยแล้วก็สังขารไปปรุงแต่งว่าเวลาเราปรุงแต่งอะไรเราก็คิดว่าเนี่ยเป็นความปรุงแต่งของเราอือไหคะคือเอาเราเข้าไปใส่ ในสิ่งนั้นๆวิญญาณจิตผู้รู้นี่เป็นเราใช่ใชจิตผู้รู้นี่ก็ไม่เป็นเราค่ะก็ไม่เป็นเราเรารู้นี่ก็ไม่ใช่เป็นเราใช่กลายเป็นว่าจิตเราก็ไม่มีเรารู้นี่ก็ไม่ใช่เป็นเราเป็นเรื่องใหญ่เลยอันนี้รวมแล้วเรียกว่าอัตตวทุกาทุกขาทานสรุปแล้วนี่ก็คืออุปทานสี่ที่พระพุทธองค์ตรัสว่า อะไรนะคะเราอื่นไม่รู้สมณพราหมณ์เราใดก็ตามเนี่ยจะรู้ไม่ครอบคลุมทั้งทั้งสี่อุปทานนี้ถ้าจะรู้ก็รูเ้เป็นเพียงบางอุปทานแปลว่าอุปทานในโลกมี้มีอยู่สี่ประเภทมีอยู่สี่ประเภทคือถ้าอยากจะคิดว่าเราแน่กว่าอะไรอย่างเงี้ยลองคิดออก ลองคิดให้ออกนะคะว่ามีอะไรนอกเหนือจากสีที่อธิบายไปแล้วบ้างก็น่าสนใจดีนะคะเพราะว่าจะได้เป็นการพิสูจน์ว่าสิ่งที่พระพุทธองค์ตรัสแล้วบอกว่าพิสูจน์ได้ด้วยตัวของเราเองใช่ไหมคะแล้วก็เป็นคําที่ไม่มีใครคัดง้างหรือติดเตียนได้เลยพระอาจารย์าจะแปลกใจว่าแล้วทําไมล่ะคะในเมื่อนอกเหนือจากพระพุทธองค์แล้วสมณะพราหมณ์เหล่าอื่นก็หมายถึงว่าผู้ปฏิบัติดีผู้ค้นคว้าหาทางหลุดพ้นต่างๆเนี่ย เหล่าอื่นก็หมายถึงว่าที่ไม่ได้ศรัทธาในแนวทางของพุทธศาสนาใช่ไหมคะทาไมถึงคิดไม่ออกล่ะคะอมเขาจะรู้ไม่ครอบคลุมอ่ะเขาจะรู้ไม่ครอบคลุมกันนั้นเองเพราะว่าเขาไม่ได้ปฏิบัติแบบนี้ใช่เพราะเขาไม่เพราะเขาไม่รู้อริยสัจสี่เขาก็จะไม่แจ้งซึ่งอุปทานตรงนี้แต่ถ้าเขารู้อริยสัจสี่เขาจะแจ้งซึ่งอุปทานทั้งสี่ หมายความว่าอุปทานในทั้งสี่เนี่ยสังเคราะห์ออกมาจากรูปของอ,กอริยสัจสี่อ่าฮะใช่ใช่การที่เรารู้อริยสัจสี่เนี่ยจะทําให้เราแจ้งในอุปทานทั้งสี่นี้ว่าเรายึดอะไรบ้างค่ะแล้วทีนี้พอเรารู้แล้วม,มีความรู้แล้วครบถ้วนเลยสี่อย่างต่อไปจะไปยังไงคะกับเรื่องอุปทานที่เราควรรู้เพิ่ม,มขึ้นอีกอ<น>ะค่ะอ๋ะอก็รักความเพลิน กับมาที่ละความเพลินเพราะพุทธเจ้าตรัสว่าความเพลินใดความเพลินนั้นคืออุปทานพอเราละความเพลินอุปทานก็ดับเพราะนั้นแค่ละความเพลินอย่างเดียวอุปทานสี่ดับได้หมดเลยเห็นไหมดูสิว่าความเพลินมันใหญ่ขนาดไหนแล้วมันเป็นเครื่องมือที่แบบว่ายาครอบจักรวาลจริงๆนะเดิฉันเข้าใจแล้วทําไมมาว่าดาปะพงครั้งแรกเห็นคําว่าละนันทิเพราะว่า เป็นคำเอกเลยใช่ไหมคะคำเอกเลยเป็นคีย์เวิร์ดเป็นคีย์เวิร์ดแปลว่าเป็นกุญแจดอกสําคัญยิ่งยมศึกษาไปมากๆยมจะรู้โอ้โหทุกอย่างมันมักคุมอยู่ที่ความเพลินหมดเลยใช่ค่ะนันทินะคะนันทิแปลว่าความเพลินแล้วก็พระพุทธองค์ตรัสดิฉันชอบนะพระพุทธวจนะเนี้ยเพราะว่าทําให้เราตกใจอะค่ะว่าความเพลินใดความเพลินนั้นคืออุปทาน ความเพลินใดความเพลินนั้นคืออุปทานดังนั้นไม่ว่าจะเป็นอุปทานใดที่เราได้ขอความรู้ปไปเมื่อสักครู่นะคะการมุป,ปาทานศีละพระตุปาทานอาทิตถุปาทานแล้วก็อัตตวาทุป,ปาทาน uh huh. ล้วนแล้วแต่เป็นนันทิ uh huh. เป็นความเพลิน uh huh. ใช่ไหมคะใช่ <Sure. S 1> ละปุ๊บความเพลินเอออุปทานหมดใช่ <Sure. S 1> อุปทาน เป็นทุกโทษใช่พิสูุผู้มีอุปทานหรือบุคคลผู้มีอุปทานจะปรินิพานไม่ได้เห็นไหมงั้นก็เท่ากับว่า,าที่ถ้ามากราบเรียนถามสมมติไม่มีโอกาสศึกษาผู้โทษจะนะอย่างอื่นเลยมีเวลามาฟังเรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ยก็ถือว่าคุ้มและเอาไปใช้ได้เลยเอาไปใช้ได้เลย <c oughs> หลุดพ้นได้เลยนะคะวันนี้นี่ดิฉัน กลับเรียนถามท่านเนี่ยคิดว่าจะได้ความรู้เพียงแต่แค่ว่าต่างจากอุปทานที่เราเคยเข้าใจ <นะ S 1> อย่างไร <นะ S 1> แล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะว่าทาไมการบัญญัติศัพท์ของภาษาไทยซึ่งความจริงก็น่าจะมีรากมาจากภาษาบาลีสันสกฤตอะไรอย่างเงี้ยนะคะถึงได้ความหมายห่างกับลิบลับอย่างเงี้ยค่ะท่าน,นดูมันใกล้กันไหมคะอุปทานที่ว่าคิดเอาเองนะคะกับอุปทานที่แปลไว้ยึดมั่นแล้ว นอกเหนือจากที่ได้ที่ท่านได้กรุณนาะให้ความรู้มาแล้วเนี่ยนะคะอุปทานที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ <c oughs> เป็นเรื่องที่คิดว่าคนทั่วไปหน้าที่จะได้รับรู้ไว้มีตรัสไว้ในข้อธรรมข้อใดอีกไหมคะอืมก็จะตัวนี้ก็ได้ว่าอุปทานเป็นเหตุให้เกิดภพอย่างเนี้ยนะ ตัณหาทําให้มีอุปทานอุปทานทําให้มีพกในปฏิจจสุปะ่ะนั้นอุปทานเนี่ยทำให้การเข้าไปจับยึดเนี่ยทำให้มีอารมณ์นั้นในความรู้ของจิตจิตเนี่ยรับรู้อารมณ์นั้นไปแล้วพอจิตรับรู้อารมณ์ปุ๊บก็คือจิตเข้าไปจับยึดรนะหรือจิตไปมีอุปทานนั่นเองนะและนั่นก็คือเรียกว่าจิตกําลังผูก ติดกับอารมณ์ละยึดถือแล้วก็จะผูกติดไปอย่างนี้ค่ะถ้าหากว่าจะให้ท่านชมที่ชมอยู่ทางบ้านได้ศึกษากับตัวเองในวันนี้นะคะ,คะถึงเรื่องของอุปทานอยากให้ท่านลองยกตัวอย่างว่าลองไปศึกษาดูซิว่าเนี่ยตั้งแต่ตื่นแต่เช้ามาเนี่ยท่านจะมีตัวอุปทานอยู่ตรงไหนบ้างเยอะแยะเลยอ,อย่างเวลาเรามีความสุขความทุกข์ขึ้นมาเนี่ยอุปทานหมดเลยถ้าเราผูกกับสุขผูกกับทุก นะผูกอารมณ์โกรธอารมณ์ดีใจเสียใจนั่นนะ่ะเรากําลังมีอุปทานสมมตินะคะท่านตื่นมาปุ๊บเนี่ยไปล้างหน้าสองกระจกในตรงนี้อุปทานเกิดตรงไหนได้บ้างไหมคะสองกระจกมาก็าหน้าของเราแล้วใช่ไหมอุปทานในรูปมีอันนี้ไปยึดในรูปแล้วท่านอตวารทุป,ปาทานคืออุปทานในรูปนะมีท่านยึดในกามุป,ปาทานเพราะว่าตัวกามุปาทานคือถ้าดินน้ำไฟลมใช่ไหมอ่า ยึดแต่เช้าเลยนะคะพอหลังจากนั้นก็ทัานค่ะไปรับประทานอาหารเช้าก็การมุปาทานอีกแล้วใช่ไหมเพราะว่าอาหารก็คือตัวธาตุดินน้ำไฟลมรูปเสียงกลิ่นรสนี่ตัวรสใช่ไหมก็เป็นการมุปาทานพอไปทำงานไปเจอหัวหน้าเสียงกันอีกแล้วที่ทุกปาทาน อุปทานในความเห็นนายสั่งอย่างนี้ฉันจะมีความเห็นอย่างนี้ขัดแย้งกันอีกแล้วใช่ไหมหรือขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนมีความเห็นอย่างนี้เรามีความเห็นอย่างนี้นี่ก็ถึงแม้ว่าไม่ขัดแย้งถือว่าเป็นที่ทุประทานนะครับมีความเห็นเดียวกับเพื่อนเลยโอ้โหเห็นเหมือนกันเลยก็พร้อมใจกันบอกเจ้านายว่าเนี่ยเราเห็นสองคนเหมือนกันเลยก็ยึดในความเห็นของเราเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเห็นแย้งเห็น ตามใช่ล้วนแล้วแต่เป็นอุปทานใช่แล้วก็ทำงานไปเอ๊ะงานไม่ได้ดีเลยไปสะเดาะข้อกันเถอะค่ะอ่าอันนี้เป็นอะไรอ่ะศีวัตตุปาทานอีกแล้วใช่ไหมเป็นวัตโกตูละูรละปุ่คนใฉยไหมเี่คือต้องพยายามดิฉันจะพยายามใช้คําแบบนี้เพราะว่าตัวเองอยากจาด้วยแล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมคุ้นเคยดูค่ะท่านอาจารย์คะอ่าฮะ แล้วต่อไปไปไหนอีกครับพอไปะสะดอกเคราะห์แล้วค่ะโอโอสะดอกเคราะห์เป็นศีลประดปรามาซึ่งอยู่ในศีลปตปุิปาทานอยู่นะก็อ,อาจจะมีเพื่อนอีกคนมาแนะนําเราบอกว่าโอ้ยอย่าไปเลยไปวัดนี้ดีกว่ารักษาศีลภาวนาพอเราไปเราก็รักษาศีลเข่งคัดเลยะนะเพื่อนอีกคนเขาบอกเนี่ยเธอไหนว่ารักษาศีลยังไป ตบยุ่งอยู่เลยนะ,ะโกรธไม่พอใจเพื่อนนั่นนี่ก็เป็นศีลประตูปาทานยึดมั่นว่าฉันต้องดีฉันผิดไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหมคใครว่าไม่ดีปุ๊บก,ก็โกรธอีกใช่ไหมเพราะยึดมั่นว่าเราต้องดีนะศีลเราต้องบริบูรณ์อยา่างนี้อ่าอย่างนี้ก็อัตวามีไหมคะตัวอย่างอัตวา,ตวา <c oughs> ทุกปาทานทุกขนาดนี้มันเป็นอัตวาทุกปาทานได้หมดเลยค่ะ มันมันมันแทบจะครอบคลุมครอบคลุมทุกตัวเลยอ๋อก็เหมือนกับว่าเราอเอาตัวตนเข้าไปยึดแล้วอะ,อ,ะอะไรก็แล้วแต่นี่ใช่ใชเกิดอัต,ตาวาทุกป่าทานขึ้นมาแล้ว<ช>ดังนั้นเนี่ยนะคะดิฉันคิดว่าสมมุติเราวันนี้ว่างๆไม่ค่อยมีอะไรทําพอที่จะมานั่งเฝ้าดูตัวเองได้ว่าวันนี้จะไล่าจากอุปทานนับเลยวันนี้อุปทานมีกี่ตัวเนี่ยเช้าเย็นก็น่าจะสนุกกันนะคะ ท่านคาดว่าน่าจะได้สักกี่ตัวอุปทานคะเช้ายันตดีเทียบเลย,ไม,ยไม่ไหวเลยนะ<อ>แล้วเอาไปปล่อยที่ไหนดีคะปปล่อยที่ไหนหรือควรจะเลี้ยงดูไว้ต่อไปอ๋อละนันทิก็ปล่อยได้แล้วลนันทิบางคนอาจจะบอกว่าฟังท่านพูดในละนันทิละนันทิละละอย่างไรคะที่ดีที่สุดค่ะก็เอาจิตมาอยู่กับลมหายใจก็เป็นการละนันทิไปได้แล้ว มันทำไมถึงจะแค่อยู่กับมลมหายใจแล้วได้เลยท่านคะก็ขณะเพราะจิตเนี่ยรู้ได้ธรรมชาติทีละอยะ่างขณะที่โยมอยู่กับลมความโกรธก็ดับไปเดี๋้นมีใจเสียใจอารมณ์ทุกอย่างดับไปเดี๋้นเพราะจิตจะมารู้กับลมที่ไหลเข้าไหลออกค่ะทีนี้อมันก็เหมือนละได้โดยตนโนมันนะคะพอละนันทิละไปเรื่อยๆแล้วมันจะได้อะไรขึ้นมาคะท่านคะได้อะไรขึ้นมาจะเกิดปัญญา เห็นอารมณ์ทั้งหลายเนี่ยมันไม่ใช่ตัวตนจริงเป็นของชั่วคราวเกิดมาแล้วก็หายไปเกิดมาแล้วก็หายไปจะเข้าใจความเป็นอนัตตา <Okay. S 1> ะจะเห็นการเกิดการดับขณะละความเพลินมาปับ๊บอารมณ์หนึ่งจะดับอารมณ์หนึ่งจะเกิดเห็นการเกิดดับของรูปนามทันทีนะคะแล้วก็เท่ากับว่าอุปทานทั้งหลายที่เป็นตัวยึดมั่นถือมั่นไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนนันที ที่เราละไปเนี่ยจัดการได้จัดการได้ไดหมดเลยทั้งหมดนะคะแล้วเราก็จะกลายเป็นคนที่ไม่เหลืออะไรเลยสิคาละไปหมดแล้วค่ะท่านไม่เหลืออะไรเลยแล้วจะเหลือเหลืออะไรก็นบ้างนิพพานเหลือน,นิพพานน,นะคะ